ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับพอดแคสต์ภูมิแพ้ก็แพ้เรานะครับ อีกหนึ่งรอบ เอ่อ พบกับคุณหมอท่านเดิมนะครับ สวยใสเหมือนเดิมนะครับ คุณพี่หมอแอนนั่นเอง ขอเสียงปรบมือให้กับพี่หมอแอนหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
และ
episode เจ็ดแล้วนะคะ ไม่น่าเชื่อ
episode เจ็ดแล้วครับ วันนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็ได้รับจดหมายจากทางบ้านนะครับ แบบโบราณมาไม่จดหมายจากทางบ้านด้วย
โอ้ยจะ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ใช้อีเมลไลน์แล้วค่ะ
จากหน้าซองมาอีเมลมานะฮะเขาก็พูดเรื่องหน้าหนาวครับพี่แอน
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยพอดีวันนี้ที่เราอัดกันเนี่ยเป็นวันที่ลมหนาวพัดมาละ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ตอนนี้พอลมหนาวพัดมาเนี่ยมันก็จะมีคำถามเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้เนี่ยหลายเรื่อง ตัวอย่างเช่นตอนที่เราไปอ่านมาก็จะมีว่าเอ่อในโลกในหน้าหนาวเนี่ยภูมิแพ้กำเริบไหมคืออากาศเย็นเนี่ยทำให้ภูมิแพ้
ค่ะ ค่ะ
เอ่อมันขึ้นหรือเปล่านะฮะแล้วก็บางคนเขาก็ถามมาว่าหน้าหนาวเนี่ยเขาคันเหลือเกิน
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าไอ้คันจากผิวแตกแห้งเนี่ยกับไอ้คันจากภูมิแพ้มันก็ไม่เหมือนกันไหมมีอาการยังไงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็บางคนหน้าหนาวเนี่ยก็ชอบอาบน้ำอุ่น
ค่ะ อืม
คราวนี้ว่าอาบน้ำอุ่นเสร็จเขาก็จะพบว่าผิวเขาเนี่ยมันจะแห้งใช่ไหมฮะเขาก็อยากจะได้รับคำปรึกษาว่าน้ำน้ำเย็นคงอาบไม่ได้เพราะหนาวก็ต้องอาบน้ำอุ่น
ค่ะค่ะ
มีวิธีในการดูแลอย่างไร
อืมค่ะ
แล้วก็ครีมนี่ผู้หญิงจะชอบมาก หน้าหนาวต้องทาครีมใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันจะมี night cream day cream พี เอช
ค่ะ
เจ็ดห้าอะไรกับอู้สารพัด
อันนี้ถามเองหรือเปล่าอาจารย์เต๋าถามเอง
ถามเองนะก็วันนี้เราก็ต้องให้คุณหมอที่เชี่ยวชาญเรื่องการเพราะพวกครีมนี่บางคนต้องระวังนะบางทีแพ้เพราะเราไปซื้อครีมเลอะเทอะอะไรมาอย่างเงี้ยมันก็แพ้นะบางทีไม่ไม่จำเป็นต้องแพงก็แพ้ได้ใช่ไหมคุณพี่
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
นะฮะเพราะในวันนี้เราก็จะมาถามคำถามกับพี่หมอแอนนะครับมาสักสี่ห้าคำถามเนาะเกี่ยวกับหน้าหนาวนะครับอ่ะโอเค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เริ่มคำถามแรกเลยนะครับ ช่วงหน้าหนาวครับพี่แอนโรคภูมิแพ้ประเภทไหนที่สามารถกำเริบได้บ้าง
จริงๆก็รู้สึกเหมือนพี่เคยอ่านไปเมื่อพอดแคสต์ที่ผ่านมาว่าโรคภูมิแพ้แต่ละช่วงนะคะ แต่จริงๆสิ่งสำคัญมากหน้าหนาวอาจารย์เต๋าที่จะเจอได้ก็คือหนึ่งผื่นแพ้ผิวหนังอะค่ะ
อ่า
ผื่นแพ้ผิวหนังเนี่ยจริงๆก็อาจจะเป็นเพราะว่าหน้าหนาวอากาศแห้งแล้วก็เย็นมันก็กระตุ้นให้ภูมิแพ้กำเริบได้ เพราะว่ามันจะมีโรคผื่นแพ้ผิวหนังที่กำเริบในหน้าหนาวหนึ่งก็คือลมพิษ อาจารย์เต๋ารู้จักลมพิษใช่ไหมคะ
ลมพิษก็คือที่มัน
ที่มันนูนแดงคันขอบเขตชัด
อ่าเป็นปื้นๆขึ้นมา
ใช่แล้วก็เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆไอ้ลมพิษเนี่ยค่ะอาจารย์เต๋าอากาศเย็นก็กระตุ้นให้เกิดได้เขาเรียกว่า cold induced urticaria คือพออากาศเย็นปุ๊บก็ขึ้นผื่นเป็นปื้นได้
อืม
อันนี้ก็อาจจะพบในคนที่ไปเจออากาศเย็นมากๆอยู่ในห้องแอร์
อืม
นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยอากาศเย็นก็อาจจะกระตุ้นให้ผื่นแพ้ผิวหนังกำเริบ อันนี้ก็เป็นผื่นแพ้อีกชนิดหนึ่งที่ไม่ใช่ลมพิษก็เรียกผื่นแพ้ผิวหนังหรือเอ็กซิมา ซึ่งพวกนี้ค่ะ พวกนี้เนี่ยก็เกิดจากผิวแห้ง แล้วก็คันแล้วก็ลอก แต่พอหน้าหนาวเนี่ยพอเราก็หนาวใช่ไหมเราก็ชอบอาบน้ำอุ่น พอน้ำอาบน้ำอุ่นเยอะๆอาบน้ำอุ่นบ่อยๆร่วมกับถ้าเราไม่ได้ใช้ครีมบำรุงอ่ะ พอผิวแห้งปุ๊บก็ พื้นผิวมันจะเสียทำให้สารก่อภูมิแพ้เข้าง่ายก็จะแพ้ง่ายได้เหมือนกันงั้นในโลกช่วงหน้าหนาวเนี่ยผื่นแพ้ผิวหนังที่กำเริบก็เป็นลมพิษกับผื่นแพ้ผิวหนังเป็นได้ นอกจากนี้ก็เป็นพวกแพ้อากาศอะไรซึ่งเราอาจจะเจอได้ในช่วงหน้าหนาวอยู่แล้วค่ะ
เพราะอากาศมัน มันเปลี่ยนใช่ไหมครับในหน้าหนาว
ใช่ค่ะอากาศเปลี่ยนแล้วก็ช่วงนี้มี PM สองจุดห้า ด้วยเนาะ
อ้อ ฝุ่นมา
มาด้วยมันก็ทำให้ภูมิแพ้ทางเดินหายใจกำเริบได้เหมือนกัน
ไอ้ฟังข่าวเขาบอกว่าหน้าหนาวเนี่ยอากาศมันจะนิ่งใช่ไหม มีอากาศที่เขาบอกว่าฝุ่นมันจะไม่ค่อย
ค่ะค่ะ
ไม่ค่อยพัดปลิวไปที่อื่น
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันก็เลยทำให้นั่นได้แต่เราพูดเรื่องฝุ่นไปเมื่อ
ครั้งที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้วเนาะ
มีวิธีป้องกัน
วันนี้เราก็เลยจะเน้นเรื่องการดูแลผิวกันซึ่งอันนี้สำคัญมากค่ะเมื่อกี้ที่อาจารย์เต่าพูดว่าเราจะทาครีมบำรุงเฉพาะหน้าหนาวจริงๆถือว่าความเข้าใจผิดนะอาจารย์เต่า
อ๋อใช่ไหมครับ
ต้องทาทุกครั้งหลังอาบน้ำเลย
เพราะว่าในหน้าหนาวเนี่ยมีคำถามที่ ที่มีคนถามมาอีกอันหนึ่งก็บอกว่าเขาต้องอาบน้ำอุ่น คือน้ำเย็นเนี่ยเขาอาบไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้พอเขาอาบน้ำอุ่นเสร็จนะฮะ เขาจะมีความรู้สึกว่าผิวมันจะตึงๆ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ คราวนี้พี่หมอแอนมีวิธีแนะนำว่าแก้
ค่ะ
ไอ้ ไอ้มันต้องใช้ครีมทาเนี่ยแน่นอน
ค่ะ
ทีนี้อยากให้พี่หมอแอนช่วยอธิบายว่าไอ้ ไอ้การทาครีมนะฮะมันช่วยเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ เรื่องผื่นแพ้หรือเรื่องอาการ
ค่ะ
ตึงคันผิวหนังได้ยังไงบ้างฮะ
ค่ะจริงๆก่อนอื่นอาการคันเนี่ยถ้าเป็นจากลมพิษหลักๆเนี่ยต้องรับประทานยาแก้แพ้หรือยาต้านฮิสตามีน
อ่า ครีมนี่ไม่เกี่ยว
ถ้าขึ้นครีมอาจจะช่วยไม่ค่อยมากเพียงแต่ถ้าผิวแห้งก็จะคันง่ายหน่อยแต่จริงๆถ้าเป็นลมพิษที่ปื้นแดงคันขอบเขตชัดอันนั้นเนี่ยทานยาต้านฮิสตามีนชนิดที่ไม่ง่วงก็จะช่วยได้นะคะแต่ว่าไอ้สำหรับผื่นแพ้ผิวหนังที่ผิวพื้นผิวมันแห้งๆลอกๆเต่าเคยเห็นใช่ไหมคะ
อ่าเป็นขุยๆ
ผิวแห้งหรือเป็นเกล็ดงูเป็นขุยๆไอ้พวกนี้เนี่ยทานยาแก้แพ้ไม่ค่อยช่วยมากค่ะต้องลักษณะการดูแลผิวเพราะว่าลักษณะคนที่เป็นผื่นแพ้ผิวหนังไอ้ชั้นผิวเนี่ยมันถูกทำลายเขาเรียก skin barrier เหมือนเปลือกที่หุ้มผิวมันถูกทำลายซึ่งอะไรที่ถูกทำลายได้บ้างหนึ่งอาจจะเป็นจากพันธุกรรมซึ่งพื้นผิวจะเสียไปแล้วสองคือการอาบน้ำหรือการใช้สครับถูมากๆนะคะหรือว่าการใช้น้ำที่มันอุ่นจนเกินไปพวกนี้ก็ทำลายพื้นผิวได้
อื ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคสำคัญมากก็คือเรื่องการอาบน้ำหนึ่งต้องไม่อุ่นจนเกินไปคืออาบได้แต่ว่าไม่อุ่นมากจนเกินไม่ไม่อุ่นจัดเอาเท่าที่ร่างกายเนี่ยพอทนไหวแล้วอย่าอาบแช่เป็นชั่วโมงชั่วโมงก็อาบพอประมาณประมาณสิบนาทีอะไรเนี้ยไม่เกินนั้นสองก็คือว่าผลิตภัณฑ์สบู่อาบน้ำต้องแบบไม่มีฟองเยอะบางคนคิดว่าถูเป็นฟองก็จะดีแต่ฟองเนี่ยก็เอาชั้นผิวออกไปอะค่ะแล้วถ้าเกิดคนที่แพ้ง่ายผิวแห้งอะก็ควรจะใช้สบู่เหลวเพราะสบู่ก้อนเนี่ยบางทีค่า
อา
พี เอช นะคะความเป็นด่างมันจะสูงทำให้เกิดว่าชั้นผิวมันถูกทำลายได้ง่าย
อ
นะคะก็คือืลักษณะกันแล้วก็ไม่ควรจะสครับผิวแล้วก็นอกจากการอาบน้ำสิ่งสำคัญมาต้องทาโลชั่นหลังอาบน้ำทุกครั้งไม่ใช่เฉพาะหน้าหนาวนะคะคนที่เป็นผื่นแพ้ผิวหนังเนี่ยมีการศึกษาชัดเจนเลยบอกว่าการดูแลผิวหนังด้วยการอาบน้ำทาโลชั่นทุกวันจะป้องกันไม่ให้กำเริบได้
ม อื
เพราะฉะนั้นต้องทาโลชั่นแต่หลักสำคัญในการทาโลชั่นต้องทาหลังน้ำภายในห้านาที
ม คือเรียกว่า แทบว่าทาในห้องน้ำเลย
ใช่ค่ะคืออาบน้ำเสร็จแล้วก็ซับหมาดๆไม่ต้องให้ถูจนแห้งนะคะใช้ผ้า
อืม
ซับเบาๆแล้วก็เสร็จแล้วก็ทาโลชั่นละเลงเลยภายในห้านาทีเพราะเป็นช่วงที่ผิวมันมีน้ำอยู่มันก็จะอุ้มน้ำได้ดีอะค่ะ
อ๋อ
งั้นการอาบน้ำกับโลชั่นสำคัญมากก็คือต้องอาบน้ำไม่อุ่นมากทาโลชั่นภายในห้านาทีอะค่ะ
เพราะเราก็เลือกการเลือกใช้สบู่สำหรับ เอ่อ คนที่ฟังอยู่เนี่ยนะครับ บาง
ค่ะ
บางคนเนี่ยเขาเคยมีคำถามนะครับแม่แอนที่ว่ามันจะมีสบู่น้ำสบู่เหลว บางอันที่เวลาเรา
ค่ะค่ะ
เราใช้ไปแป๊บเนี่ย เวลาเราล้างออกเหมือนมันออกไม่หมดนะ
ค่ะ
มันเป็นเหมือนกับลื่นๆ
ค่ะค่ะ
อย่างนี้ก็ถือว่ามันเป็นการที่บล็อกความชุ่มชื้น
ค่ะ จริงๆก็ดีนะคะ ใช่ค่ะก็คือว่าจริงๆใช้สบู่เป็นฟองมากๆไม่ค่อยดีอะค่ะเพราะฟองนี้มันเดี๋ยวจะทำลาย
อ่า
ชั้นผิวข้างนอกด้วยแล้วก็สองนะสบู่ก้อนนะถ้าสบู่ต้องค่า พี เอช จะไม่สูงมากส่วนใหญ่ผิวต้องใกล้เคียงกับผิวเราผิวเรา พี เอช เนี่ยประมาณ ห้าจุดห้าถึงหก เนี่ยแต่สบู่ก้อนบางทีก็ พี เอช แบบเป็นด่างสูงพวกนี้ก็ทำลายชั้นผิวได้เหมือนกันนะคะแล้วก็การใช้โลชั่นก็เหมือนกันโลชั่นก็ต้องถ้าคนแพ้ง่ายนะคะคือคือถ้าคนไม่แพ้ง่ายจะใช้อะไรก็ได้ที่เคยใช้แล้วถูกกันไม่แพ้ก็จะใช้ตัวนั้นแต่เนี้ยตัวเองพูดในฐานะที่แบบเป็นหมอรักษาภูมิแพ้ถ้าคนแพ้ง่ายเราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ก็คือต้องอาจจะไม่ใส่หัวน้ำหอม
อืม อ่า
ไม่อ่าไม่ใส่สารกันบูดใช่ค่ะไม่ใส่กันสารกันเสียแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อย่างโลชั่นเนี่ยสมมุติถ้าเราจะใช้หน้าเนี่ยหน้าต้องเลือกพิเศษหน่อย
อ่า บางคนก็แพ้น้ำหอม อ่า
บางทีครีมอาบน้ำกับครีมล้างหน้าคนละตัวกันก็ได้
คนละตัวกัน
ก็ต้องถ้าหน้าก็ต้องใช้ที่เราเรียกว่า hypoallergenic มันจะเขียนไว้ข้างกล่องนะคะว่าสำหรับผิวแพ้ง่าย
อ่า
ค่า พี เอช ก็ต้องต่ำแล้วก็ฟองก็ไม่เยอะคือล้างแล้วรู้สึกไม่ได้ล้างมันลื่นๆอย่างเงี้ยจริงๆถือว่าดีนะคะ
อ๋อ เพราะบางคนเราจะชอบแบบเหมือน
อืม
เหมือนเราล้างจานซันไลต์นะ มันจะเหนียวเหนียว มันจะแบบ มันจะ มันจะเอี๊ยดอย่างเงี้ยไหมคุณพี่
ใช่ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
มันจะกลายเป็นหน้าแห้ง อย่างหน้านี่เราจะชัดเลยนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
มีเพื่อนของ ของเต๋าคนหนึ่งเนี่ยเขาล้างหน้าแล้วเขาบอกหน้ามันแห้ง
ค่ะ ค่ะ
บริเวณที่เขาจะเป็นบ่อยก็คือบริเวณซอกจมูกคือมันจะมีอาการแบบเหมือนกับเป็นขุย
อ่า ใช่เขาเรียกว่า seb derm โรคต่อมไขมันอักเสบ
ๆอืม
ก็จะเป็นมากในช่วงหน้าหนาวเหมือนกันก็อยู่ที่เทคนิคการล้างหน้าสำคัญค่ะล้างหน้าเสร็จต้องทาโลชั่นพวกนี้ก็จะช่วยได้เยอะถ้าล้างหน้าเสร็จก็ต้องทาโลชั่นหลังล้างหน้าภายในห้านาทีแต่อยากให้เน้นเรื่องการเลือกผลิตภัณฑ์ถ้าคนแพ้ง่ายอ่ะหน้ากับตัวคนจะเลือกประเภทกันแบบ
หน้าหนาวใช่ไหมครับ อื ม อืม
ควรจะแยกกันนะคะ
เพราะว่าถ้าเราเอาตัว
นะคะ
บางทีตัวเนี่ย เอ่อ ครีมทาตัวก็ไม่ได้เหมาะกับการทาหน้า เพราะหน้ามันต้อง
อืม
ต้องไม่แพ้ใช่ไหมฮะ
ใช่ทีนี้เราอาจจะทดสอบก็ได้ค่ะสงสัยต้องเขียนผลิตภัณฑ์ที่สำหรับหน้า พี เอช ต่ำ นิดนึงเป็นกรดอ่อนๆหรือไม่ hypoallergenic อาจจะลองทาที่แถวคางอะไรก่อนก็ได้
อ่า
ลอง test ก่อนเพราะว่าถ้าแพ้ที่หน้าทีนึงมันจะเห่อะขึ้นเยอะเลยอะค่ะ
อ๋อ เพราะ แล้ว แล้วอย่างหนึ่งครับหมอแอน มีเคยดูรายการทีวี เขาบอกว่าการออกข้างนอกเนี่ยเราควรจะต้องทาครีมกันแดด
อืมใช่ค่ะ
อ่าครีมกันแดดเนี่ยก็สามารถเป็นการทำให้ผิวชุ่มชื้นได้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะแต่ว่าจริงๆเนี่ยเอ่อครีมบางยี่ห้อเนี่ยก็คือเป็นโลชั่นกับกันแดดรวมกันแต่จริงๆอะค่ะถ้าคนที่แห้งมากๆค่ะอาจารย์เต่าต้องใช้แยกประเภทเพราะว่าการเลือกเนี่ยถ้าผิวแห้งปานกลางก็ใช้โลชั่นแต่ถ้าผิวแห้งมากๆเราใช้ชนิดเป็น
อ่า
ointment คือเป็นน้ำมันกึ่งๆ oil อะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนแห้งมากๆอะควรจะใช้โลชั่นไปก่อน เพราะว่าถ้าเป็นโลชั่นที่ผสมครีมกันแดดอะความเข้มข้นมันจะไม่ค่อยมากพอมันจะช่วย
อืม
ผิวที่ว่ามันแห้งมากไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็อาจจะใช้เป็นโลชั่นถ้าแห้งไม่มากถ้าแห้งมากก็ใช้เป็น
อืม
oil ไป เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นน่ะทาสักพักแล้วก็ทาครีมกันแดดทับอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่ครีมกันแดดอย่างเดียวไม่ค่อยช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นเท่าไหร่นะคะทีนี้สิ่งสำคัญก็คือถ้าคนแพ้เยอะๆ
อืม
ถ้าแห้งแห้งอย่างเดียวแห้งคันเราก็อาจจะทาโลชั่นอาบน้ำแต่ถ้าเกิดว่ามีอาการแดงอักเสบอะค่ะ แดงเป็นขุยๆอักเสบอาจจะต้องทายาต้านอักเสบที่อาจจะเป็นสเตียรอยด์หรือไม่ใช่สเตียรอยด์ก็ได้ ซึ่งคนก็จะเข้าใจผิดที่ว่าทาโลชั่นก่อนทายา อันนี้คือเข้าใจผิดนะคะ เพราะว่าการทาโลชั่นแล้วทายาทำให้ยาดูดซึมไม่ดีเพราะเหมือนโลชั่นมันไปเคลือบผิวไปแล้ว
ไปเคลือบเอาไว้
อันหลักการก็คือถ้าคุณหมอสั่งให้ทายา ถ้าเราจะทายาต้องทายาก่อน ทาสักพัก
อืม
สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วค่อยทาโลชั่นทับอีกทีหนึ่งอะค่ะ
แล้วค่อยทาโลชั่น อืม ทีนี้อีกอันนึงครับบอกแอนมีเพื่อนๆผู้หญิงเนี่ยเขาก็ถามมาเยอะเขาบอกว่า เอ๊ะมันจะมี night cream day cream ใช่ไหมฮะสองอย่างนี้มันก็เขาก็บอกว่ามันเราก็คิดว่าน่าจะไม่เหมือนกันเพราะว่ามันใช้คนละเวลากันใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะจริงๆสิ่งสำคัญมากอะ night cream ต้องทาเยอะ
อ่า
คือยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ที่เราไม่แพ้ แต่ว่ากลางคืนเนี่ยส่วนใหญ่อากาศมันจะเย็นกว่า แล้วก็แห้ง โดยเฉพาะส่วนใหญ่เราก็จะนอนในห้องแอร์ใช่ไหมคะ
อ่า
อัน night cream อะถ้าจะได้ผลดีเราต้องโปะเยอะๆหนาๆ
อืม
ปริมาณสำคัญ บางที day cream เราก็จะโปะไม่มาก เพราะว่าหน้ามันจะมันเยิ้มเหนอะ
มันเหนอะ
แล้วกลางวันเราก็นอกจากทา day cream ก็ทาครีมกันแดดอีก ทารองพื้นอีกจะเยอะใช่ไหมคะแต่ถ้ากลางคืนเนี้ยเอา
อ่า
night cream อย่างเดียวเลยโปะเยอะๆ ต้องหนาหน่อย เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ night cream มันจะเข้มข้น
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ต้องหนาทาหนากว่า day cream สองสามเท่า โปะไว้หนาๆเลย เพราะว่าผิวมันจะแห้ง ไม่งั้นจะไม่ค่อยได้ผลนะคะ เพราะเรานอนห้องแอร์ด้วย
ใช
ห้อง่แอร์ก็จะทำให้ผิวแห้งอยู่แล้วอะค่ะ
อืม เพราะงั้นช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีการต้องระมัดระวังเกี่ยวกับโรค จริงๆโรคภูมิแพ้ก็ด้วยนะฮะ มาจากผื่นแพ้
ค่ะค่ะ
แล้วก็ถ้าคนไหนโชคดีที่ภูมิแพ้ไม่กำเริบก็อาจจะไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ อ่า อาการผื่นคันแพ้ที่เกิดจากอา
ค่ะใช่ค่ะ
อา อากาศที่เย็นขึ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นสองโรคนี้ก็ต้องดูแลอย่างเช่นที่หมอแอนบอกดีที่สุดก็คือการต้อง ต้องพยายามถ้าเป็นโรคภูมิแพ้ต้องกินยา
ค่ะ ถ้าเป็นลมพิษ
ถ้าเป็นลมพิษอ่าต้องกินยา
ถ้าเป็นลมพิษนะคะติดยากินจะได้ผลดีกว่ายาทายาทาไม่ค่อยช่วย
อ่า
แต่ว่าถ้าเป็นผื่นแพ้ผิวหนังที่เป็นแดงคันแห้งลอก เป็นเป็นหายหายตามข้อพับขาหนีบหน้า ไอ้พวกเนี้ย ก็เป็นผื่นแพ้ผิวหนังพวกนี้สำคัญมากก็คือการอาบน้ำกับทาโลชั่นจะช่วยมากค่ะ ทาทุกวันไม่ได้เน้นหน้าฝนหน้าหนาว
อืม
ทาทุกวันให้เป็นนิสัยค่ะ ผิวมันก็จะค่อยๆดีขึ้น แล้วพื้นผิวที่มันเคลือบผิวเราเนี่ยก็จะค่อยๆสร้างขึ้นมานะคะ
นะฮะ มั่นใจว่าการทาโลชั่นเนี่ย การทาครีมเป็นสิ่งสำคัญ คนไทยอาจจะไม่ค่อย
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยชอบทา เพราะเราอากาศร้อนมัน
ไม่ ใช่พี่ทาทุกวันเลยทาเป็นสิบปีเลย
มันก็จะเหนอะหนะ อ่าถึงว่าพี่แอนถึงสวยอย่างนี้เลยนะฮะ <chuckles>
ผิวสำคัญมากค่ะถ้าเกิด อ๋อไม่ค่ะ <laughs> เพราะผิวเนี่ยคือสำคัญมากนะคะ ถ้าผิวพื้นผิวถูกทำลายปุ๊บเนี่ย สารก่อภูมิแพ้ก็จะเข้าง่าย อย่างคนที่เป็นผื่นแพ้ผิวหนังเนี่ย ถ้าผิวแบบไม่เรียบ สารเคลือบผิวไม่มีเนี่ย มันก็จะมีไรฝุ่นเข้าบางทีแพ้ไรฝุ่น
อื
หรืออาหารนะคนที่เป็นผื่นแพ้ผิวหนังเยอะๆค่ะอาจารย์เต๋าต้องทดสอบภูมิแพ้ว่ามีอะไรกระตุ้น
ม
ถ้าเป็นเด็กก็ส่วนใหญ่เป็นพวกอาหารอย่างเช่นเป็นพวกไข่นมอาหารทะเลแป้งสาลี แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่อะตัวกระตุ้นอย่างเช่นเป็นตัวไรฝุ่นที่อยู่ในที่นอนนะคะพวกนี้เวลานอนตัวไรฝุ่นมันเข้าในผิวหนัง ก็ทำให้อาการกำเริบคันได้ค่ะ
คัน
เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเป็นเยอะอะก็ต้องทดสอบภูมิแพ้เพื่อหาสาเหตุว่ามีอะไรกระตุ้นด้วย
อืม อืม โอเคนะว่าวันนี้เราก็จะได้ความรู้จากพี่หมอแอนนะฮะไปในหลายเรื่องเลยตั้งแต่ภูมิแพ้ผื่นแพ้นะฮะแล้วก็หน้าหนาวอันนี้หน้าหน้าหนาวต้องระวังเพราะมีอาการคันบางอย่าง ซึ่งมันใกล้เคียงกับโรคภูมิแพ้นะฮะหน้าอื่นอาจจะไม่มี
ค่ะเน้นนะคะเรื่องอาบน้ำ
ต้องทาครีม
ทาอาบน้ำอย่าอุ่นมากเกินไป อย่าอาบนานเกินไป อาบน้ำเสร็จทาครีมหลังน้ำภายในห้านาที
อ่า
ถ้าเป็นทาหน้าก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่สำหรับผิวแพ้ง่าย
ไม่แพ้อ่า
นะคะ ไม่ระคายเคืองไม่มีกลิ่นนะคะ
อืม เราก็จะได้ช่วยอีกทางหนึ่ง
ใช่ค่ะป้องกันไม่ให้กำเริบ
นะฮะ
ทำให้ผิวเรียบสวยค่ะ ทาทุกวันนะคะ
โอเคครับวันนี้เราก็ได้ความรู้จากพี่หมอแอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ใน episode หน้าเราก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน
ค่ะ
เพราะพอดแคสต์นี้จะให้คนฟังและใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าอยากฟังเรื่องไหนก็เสนอมาได้นะคะ
เสนอมาได้เลยครับแต่เรามีเตรียมไว้ประมาณ สามพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เรื่องครึ่งนะฮะ
<laughs> คนเริ่มจะหมดมุกแล้วค่ะ ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรนะคะ ช่วยเสนอกันมานะคะ
นะฮะ หรืออยากมาปรึกษาว่าตัวเองเป็นอย่างนี้อยู่ อยากปรึกษาคุณหมอได้ไหมได้นะฮะ ส่งอีเมลมาที่อยู่ตามที่คุณหมอได้ให้เอาไว้นะฮะเพราะวันนี้เราก็สมควรแก่เวลานะครับพี่แอน
ค่ะค่ะ
เราก็อาจจะต้องจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ใน
ค่ะ ค่ะ
episode หน้ากับ เอ่อ พอดแคสต์ภูมิแพ้ก็แพ้เรานะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์เต๋า